สวัสดีครับนานา วันนี้เราจะมาดูเหรียญหลวงพ่อกลั่นกันนะครับ อ่า เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ หน้าทองนะครับ แล้วก็มีลงยาอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับเส้นบนเส้นนะครับ ดูว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ อ่า เหรียญแกะหรือเหรียญถอดนะครับ เนี่ยนะครับ ให้นาๆนะครับ อ่า คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าถ้าเป็นเหรียญแกะก็พิมพ์หนึ่งครับ ถ้าเป็นเหรียญถอดก็พิมพ์สองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้กล้อง อ่า สามพัน เอ็กซ์ มาส่องดูนะครับ ดูตาม อ่า เส้นสายขององค์พระนะครับ ว่าเป็นถอดหรือแกะนะครับ เราก็ให้ดูเกี่ยวกับ อ่า เหรียญองค์พระไปก่อนนะครับ นะดูเอาเองนะครับ คือคลิปผมเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นพระแท้เสมอไปนะครับ ดูนะครับ อาจจะเป็นเหรียญถอดก็ได้นะครับ อันนี้คลิปนี้ทำมาเพื่อให้นาๆเนี่ยครับ ได้เรียนรู้นะครับ จะได้เกิดความมั่นใจนะครับว่าเหรียญแกะกับเหรียญถอดนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ แล้วคลิปผมก็จะไม่มีเหรียญเอามาเปรียบเทียบนะครับ ก็ให้นาๆดูเอาเลยอะครับ ดูครับ ด้านข้างนี้ก็เป็น ปั๊มตัดอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับองค์พระกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นเหรียญแกะหรือเหรียญถอดอะไรนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเรามาดูหูเหรียญกันก่อนนะครับ ดูว่ามีร่องรอยการแกะหรือเปล่านะครับ ลองขยายดูหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ อืม แล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงคำว่า พศนะครับ นะนะดูนะครับ ดู เลขสองกับเลขสี่นะครับ อืม นานาพอจะเห็นร่องรอยการแกะมั่งไหมครับ แล้วเราไปดูที่หกเก้าบ้างนะครับ ไม่ได้บอกหวยนะครับ เป็นพศนะครับ นานาเห็นพอจะเห็นไหมครับร่อง ร่องรอยการแกะครับ น้าเห็นสีทองทองไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นสนิมนะครับ เห็นไหมครับ สนิมพวกนี้ก็อาจจะบ่งบอกถึงอายุนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ ก็จะเป็นสนิม ออกสีทองทองอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเนื้อเหมือนกับเหรียญบาท เมื่อสมัยนั้นนะครับ แล้วก็เนื้อนิกเกิลเนี่ยนะครับ มีค่าด้วยนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้ ผมก็จำของ น้าไตรเทพกับน้าตีมานะครับ ก็เอามา เผยแพร่ให้น้าๆนะครับ ได้ดูกันนะครับ เราลองดูนะครับว่า เป็นการแกะหรือเป็นการถอดนะครับ ก็ เห็นไหมครับ ร่องรอยการแกะ ก็เห็นมีให้เห็นอยู่นะครับ นะครับ อย่างเลขสองเนี่ยครับ เลขสองกับเลขสี่เนี่ยครับ อาจจะเป็นจุดจ่ายตังค์ได้นะครับ เห็นไหมครับ ช่วงข้างในตรงเลขสองด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นฟันนะครับ เป็นร่องรอยการแกะนะครับ ดูนะครับ สนิมเขาก็มีทั่วๆเหรียญนะครับ บางมีมากบ้างน้อยบ้างนะครับ ชัดไหมเอ่ย ก็ นาๆต้องดูกันเอาเองนะครับ อ่า ถ้า นาๆคิดว่า เป็นเหรียญแกะนะครับ นาๆช่วยพิมพ์หนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้านาๆคิดว่าเป็นเหรียญถอดนะครับ พิมพ์สองนะครับ นาๆจะได้รู้นะครับว่าตัวน้าเนี่ยครับ จะเป็นชนกลุ่มน้อยหรือเป็นชนกลุ่มใหญ่นะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับน้าๆนะครับ นาๆจะได้ดูเป็นนะครับว่า เหรียญถอดหรือเหรียญ แกะนะครับ เพราะว่าความคมชัดเนี่ยนะครับของแต่ละเหรียญเนี่ย มี อาจจะมีมากหรือว่าอาจจะมีน้อยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเหรียญที่ใช้งานหรือไม่ได้ใช้งานนะครับนะ อันนี้จะเป็นหน้ากากทองนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ก็มีสนิมอยู่แล้วนะครับ สนิมเขียว สนิมสีแดงๆอันนี้ครับ ให้น้าดูไว้นะครับ ถ้าน้าน้าดูไม่ดีก็ เอ่อเอาคลิปผมไปสอนเพื่อนๆน้าได้นะครับ แต่ถ้าคลิปผมดี อ่าน้าๆก็อาจจะไปสอนเพื่อนได้อีกเหมือนกันนะครับ เพราะคลิปทุกคลิปมันมีประโยชน์อยู่แล้วครับนะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเอานำไปใช้หรือ ยังไงนะครับ นี่ หน้ากากทองก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะเป็นสีมันสะท้อนนะครับ โอ้ยนิ้วโป้งนี่จะมีเล็บด้วยมั้งครับนะลองดูดีๆนะครับ จะเป็นเหมือนร่องรอยเล็บด้วยมั้งครับ ก็ ทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ทฤษฎีในการ ใช้กล้อง สามพัน เอ็กซ์ นะครับ มาดูเหรียญว่าเป็นเหรียญแกะ หรือเป็นเหรียญถอดนะครับ ดีกว่าทฤษฎีเก่านะครับ ที่ ให้ดูเฉพาะจุดตำหนิต่างๆแค่นั้นนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้พูดถึงอะไรนะครับ ทฤษฎีใหม่เนี่ยก็จะเป็น บอกถึงพื้นผิวเหรียญนะครับ แล้วก็ การแกะครับ เป็นยังไงนะครับ ดูว่าเหรียญแกะหรือเหรียญถอดนะครับ ดูครับนะ อย่างเงี้ยครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยครับ ถ้าแท้เนี่ยครับ ก็ ก็แท้แบบสากลเลยนะครับ นะเอาขึ้นกล้อง นะครับ ขึ้นกล้องนะครับ พอขึ้นกล้องเสร็จแล้วเราก็มาดูด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ดูคนละทีนะครับ อันนี้นะครับ ผิดพิมพ์หรือยังไงนะครับ ก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ ก็จะอธิบายได้นะครับ นี่ครับ ดูตรงขอบเหรียญนะ เห็นไหมครับ มองเป็นตาเดียวกันนะครับ ขึ้นจอแล้วจะมองเป็นตาเดียวกันนะครับ เห็นภาพภาพเดียวกันนะครับ สิบคนก็มองเห็นภาพเดียวกันนะครับ ร้อยคนก็มองเห็นเป็นภาพเดียวกันนะครับ ดีกว่าสอบผัดกันส่องคนละทีสองทีนะครับ แล้วก็คุยนู่นคุยนี่นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเรามองภาพเหมือนกันหรือเปล่าครับ แต่อันนี้นะครับ เหมือนครับ แล้วก็ชี้บอกได้ด้วยครับ ว่าไอ้ตรงนั้นเป็นรอยแกะ ตรงนั้นเป็นรอยถอดนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ไปดูข้างบนก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นหูเหรียญ ปรับให้ชัดนิดนึง เนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ สีทองก็จะอยู่นะครับ สนิมสีทองนี่ก็จะมีทั่วทั้งองค์นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอักษรแล้วก็ แล้วก็ตัวยันนะครับ นาๆก็ลองดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นบนเส้นหรือเปล่าครับ นาๆต้องวิเคราะห์เอาเองนะครับ เพื่อความมั่นใจของนาๆเองนะครับ ต้องดูให้เป็นนะครับนะ เราไปดูตำหนิที่คำว่าขอเบ็ดกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่สมัยก่อนเขาดูกันนะครับ ตำหนิอันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ อย่างนี้ชัดไหมครับนะ นี่ อย่างนี้เรียกว่าเส้นบนเส้นได้ไหมครับ อย่างนี้ก็มองเป็นภาพเดียวกันนะครับ อย่างนี้ของน้ามีก็มาเปรียบเทียบกันได้นะครับ ตอนนี้ต่อไปก็จะไม่มีคำว่าผิดพิมพ์อะไรนะครับ ตำหนิก็จะต้องเหมือนกันนะครับ แบบนี้ไม่ต้องไปพึ่งใครนะครับ ดูเองเป็นเองก็ได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นตัวอักษร เดี๋ยวเราไปดูตัวอักษรกันนะครับ ชัดไหมนะ น่าจะชัดเนาะ อย่างเงี้ยครับ ไม่มีใครหลอกน้าๆได้เลยนะครับ ว่าพระน้าไม่ดีนะครับ ในเมื่อถ้าขึ้นกล้องกันแล้วครับ สลับกันเปิดดูกันได้เลยนะครับ ดูแค่ตัวปอปลาก็รู้แล้วนะครับ เหมือนไม่เหมือนนะครับ ดูครับ ดูสระอิก็ได้นะครับ สอเสือก็ได้นะครับ งองูก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยครับน้าไล่ไปทีตัวอักษรนั่นนะครับ เห็นไหมครับ เส้นบนเส้นใช่ไหมครับน้า อันนี้ยันด้านล่างนะครับ น้าดูแล้วนะ ต้องตอบผมด้วยนะครับ ว่าน้าดูเป็นเหรียญแกะหรือเหรียญถอดนะครับ ถ้าน้าดูเป็นเหรียญแกะก็พิมพ์หนึ่งนะครับ ถ้าดูเป็นเหรียญถอดก็พิมพ์สองนะครับ น้าน้าเราต้องช่วยกันนะครับ ถ้าน้าน้าชอบ อ่าทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่ง มี สามารถที่จะตอบคำถามน้าได้หมดหมดทุกอย่างนะครับ นี่ตำหนิอันนี้ก็เขาก็ดูกันนะครับ มีมาแต่ก่อนแล้วนะครับ ดูว่าคมไม่คมนะครับ นี่ครับ อ๋อแล้วก็มีตรงนี้อีกอันนึงนะครับ ที่เขา เขาว่าเป็น เข็มฉีดยานะครับ เออ นี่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  ตรงนี้ครับ บางบางท่านก็เล่นเป็น จุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ผมดูว่าก็สวยดีนะครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ดูเอาครับ ก็ ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับนะ ยังไงก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหา เอ่อ เหรียญมาให้น้าๆดูอีกนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับนะ